สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องจ๋า หลังจากที่สาวแอ้วมหาเฮงนะคะบ่ได้ลงคลิปโดนแล้วเด้ ลงแต่คลิปวิดีโอสั้นให้เนาะ มื้อนี้ก็สิเว้าแบบจวดจ๊าดฟาดยาวเนาะ เพราะว่าสาวแอ้วติดงานนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็เสียงแหบนิดนึงนะคะ เสียงแหบตลอดเนาะ บ่มีว่าบ่แหบนะคะ พี่น้องจ๋า สิเว้าเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเลขเนาะ ก็คือช่วงนี้จะเป็นช่วงขาลงของสาวแอ้วนะคะ พี่น้องจ๋า <coughs> ก็แปลว่าการให้เลขก็สิมีเข้ามีหลุด บัดนี้งวดที่แล้วเนาะ สาวแอ้วบ่ได้เอาชุดเต็มให้เบิ่ง ชุดเต็มของสูตรหนึ่งน่ะ สูตรเก่าน่ะ สาวแอ้วบ่ได้เอาลงให้เบิ่ง แต่สาวแอ้วตัดตัวเลขให้นะคะ พี่น้องจ๋า <coughs> บัดนี้ตัดตัวเลขน่ะ ตัดให้บ่ถูกนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงขาลงของสาวแอ้วเนาะ ตอนนั้นมันเป็นช่วงขาขึ้น เฮาก็เลยจับตัวใดก็ถูก จับตัวใดก็ถูกจั่งซี้นะ มางวดนี้ก็คือ งวดที่แล้วมีติด 53 กับ 05 นะคะ แต่ว่าสาวแอ้วจับให้บ่ถูก บัดนี้ไปตัดนั่นก็ตัดให้ตัวที่มันบ่ถูกเนาะ บ่ได้เอาชุดเต็มให้เบิ่ง เพราะว่ามั่นใจว่าเจ้าของสิจับตัวเลขถูกนะคะ บัดนี้มันละพลาดไป งวดนี้ก็เลยสิเอาตัวเลขเต็มชุดมาให้พี่น้อง FC เบิ่ง แต่การที่สาวแอ้วขีดเส้นใต้ไว้ คือตัวนั้นที่สาวแอ้วตัดให้เด้อ แต่ว่าสาวแอ้วบ่ได้รับประกัน 100% ว่าสาวแอ้วสิตัดให้ถูกโตบ่นะคะ เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงขาลง หลังจากเดือน 8 ลงไปแล้ว กะดวงกะสิกลับมาอีกรอบหนึ่งเนาะ ตามที่ไปเช็คดวงเบิ่งนะคะ ช่วงนี้ก็คือยังบ่มีโชคในการเสี่ยงโชคเนาะ แต่ว่าสาวแอ้วสิบ่ซื้อ สาวแอ้วสิตัดตัวเลขให้ แต่ว่าสิตัดถูกตัดผิดนั้นก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC นะคะ อย่าเพิ่งลบการติดตามของสาวแอ้วเด้อ เพราะว่าสาวแอ้วตัดให้ แต่สาวแอ้วสิบ่ซื้อ คันสาวแอ้วซื้อย้านเลขมันหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า บัดนี้บ่รู้ดอกว่ามันสิเข้ามันสิหลุดเนาะ แต่อยากให้พี่น้อง FC นั่นเอาชุดเต็มไปเบิ่ง เอาชุดเต็มไปเบิ่ง แล้วก็ไปวิเคราะห์เบิ่งว่าตัวเลขเจ้าของมันตรงกับตัวใดนะคะ ให้เอาตัวเลขชุดเต็มทั้งหมดนะคะ ไปวิเคราะห์เบิ่งว่าตัวเลขเจ้าของตรงกับหลักใดนะคะ จั่งจับเอาเด้อพี่น้องจ๋า เพราะว่ารอบนี้สิลงให้เป็นแบบชุดเต็ม แต่ว่าชุดที่ตัดนะก็คือตัดให้อยู่นะคะ ตัดให้อยู่ แต่บ่รู้ว่าเฮาสิตัดให้ถูกบ่ ให้พี่น้อง FC ไปเบิ่งชุดเต็ม ชุดที่ขีดเส้นใต้คือสาวแอ้วตัดให้นะคะ แต่ว่าผู้ใดงบน้อยหรือผู้ใดมีตัวเลขตรงนะคะ ตรงตัวใดที่สาวแอ้ว สิเน้นให้หรือบ่เน้นให้ก็ซ่างให้ไปจับเอานะคะ สาวแอลอาจจะตัดให้บ่ถืกเพราะช่วงนี้มันเป็นขาลงที่สาวแอลบอกพี่น้อง FC ไว้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเลยนะคะสาวแอลสิอัดแค่5นาทีแล้วก็ให้ฟังสาวแอลเว้าวิเคราะห์นะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวไปชมตัวเลขกันเลยจ้า นี่นะคะพี่น้องจ๋าแคปได้แคปจ้าแคปก่อนเด้อสาวแอลอยากสิบอกว่าตัวที่สาวแอลอันขีดไว้นี่ค่ะนี่ขีดนี่คือเด่นนะคะพี่น้องจ๋าเด่นเด้อสำหรับตัวบ่เด่นก็จะเป็นตัวที่บ่ขีดนะคะแต่ว่าให้พี่น้อง FC นั่นไปวิเคราะห์เบิ่งว่าตัวเลขเจ้าของอาจจะบ่ตรงกับสาวแอลคือจังอาจจะมี28สาวแอลบ่ได้ขีดพี่น้อง FC ก็ไปซื้อ28ไว้เด้อสาวแอลตัดเลขเบิ้ลออกก็คือ66กับ77ตัดออกนะคะให้พี่น้อง FC ไปวิเคราะห์เบิ่งนะคะสำหรับสูตรเด่นตัวเด่นงวดนี้จะได้0กับ1นะคะเด่นประจำวันจะมี2กับ6กับ7นะคะพี่น้องจ๋าให้พี่น้องปองปายสุขุสุคนไปวิเคราะห์ตัวเลขเอานะคะบ่จำเป็นต้องซื้อตัวที่สาวแอลขีดให้นะคะช่วงนี้ค่ะสาวแอลขาลงนะคะพี่น้องจ๋าสาวแอลกระจับให้บ่ถืกตัวพี่น้อง FC สังเกตบ่คะว่าสาวแอลจับให้บ่ถืกตัวนะคะ3งวด4งวดจังสิเข้างวด1 2งวดมันบ่ขาขึ้นคือแต่ก่อนนะคะพี่น้องจ๋าเนาะให้พี่น้อง FC ไปวิเคราะห์เอานะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงขาลงของสาวแอลสาวแอลก็เลยบ่ใครอยากซื้อเลขนะคะช่วงนี้ก็คือแบบคล้ายๆว่าปู่พญานาคเพิ่นจำศีลนะคะพี่น้องจ๋าสาวแอลก็คือจังประมาณว่าสิจำศีลนำเพิ่นนี่ล่ะก็เลขก็หลุดบ่อยนะคะช่วงนี้เนาะก็ให้พี่น้อง FC เอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะคะสาวแอลก็มาเว้าเพียงเท่านี้เนาะเอาตัวเลขมาให้เบิ่งนะคะเพราะว่าสิบ่ค่อยลงคลิปนะคะช่วงนี้นะคะมีงานนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ